อ่ะโอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone4 Extreme นะครับผมวันนี้เราก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการย่อยสกิลตอนนี้นะ ว่า rate มันเป็นยังไงแล้วเราไม่ย่อยธรรมดาเราย่อยบวก7ยกตี้นะครับ เราได้เตรียมแล้วครับบวก7ประมาณ40 สกิลนะดูกันว่าอันทงอันทัดรีจงรีจอยนะผมจะมาหรือเปล่านะผมสเปรย์มีไหมนะครับผมก็ มานะผมก็ Fanta TH นะผมมีการขายสว่านนะผมรับคน TE นะครับผมแล้วก็ประจำอยู่ที่ BT 47นะใครจะมาซื้อสว่านก็มาได้นะผมตอนนี้นะก็โอเคเดี๋ยวเราจะไปย่อยสกิลกันก่อนเลยนะทุกคนนะก็มาดูกันว่ามันจะมาหรือเปล่า C7 C โตมาดูกันว่าบวกตอนนี้นะนี่บวก7ประมาณทุกท่าเลยนะบวก7ทุกท่านะครับทุกคนนี้ผมก็ เอามาย่อยเลยคอนเทนต์ดูว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวให้ดูในตัวกันว่าผมมีอะไรบ้างตอนนี้ ในตัวผมไม่มีอะไรนะมีแค่ใบ regen ใบเดียวนะก็เดี๋ยวอันออกแล้วกันนะ ก็เรามาดูกันครับว่ามันจะมาหรือเปล่าไปครับบวก7ไปครับ เบะอุ้ย power มาก่อนเลยว่ะทุกคนออกไม่ยากออกไม่ยาก power ออกไม่ยากไป บับอุ้ย power มา2ติดเลยเอ้าย่อยหนึ่งสกิลหนึ่งก็ประมาณสกิลละแสนนะครับทุกคนนะเดี๋ยวให้ดูว่าสกิลแสนจริงไหมนะอันนี้งงเดี๋ยวงงกันนะ ก็ lucky นะผมตอนนี้ใบมันสกิลละแสนนะครับนี่ครับสกิลละ120,000นะเราได้ power มาก็เท่ากับว่าผมว่าเท่าทุนเลยนะ เนี่ย power มัน90,000ก็ขาดทุน 3-4 หมื่นครับก็สกิลละ120,000นะครับผมก็40สกิลก็ประมาณ เท่าไหร่อ่ะ 4M8 ป่ะ CM8 นะ CM8 ครับทุกคนก็เรามาดูกันว่าคุ้มหรือเปล่านะไป boxing เบะโอ้โหแดงมา3เลยทุกคน แต่ขอเป็นแดง regen ได้ไหมไป ปรับโอ้โหดำเมี่ยมวันนี้ดำแบบดำขนาดดำขนามือ อุ้ย ยากเหมือนกันนะครับ rate นะครับขอ regen ขอ regen อันนี้ก็คุ้มแล้ว regen ได้ 2M แล้วนะครับทุกคน มาดิโอ้โหไม่มาวันกด E เอ้ยย่อย E เลยนะ ย่อย E แล้วนะ อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยเหมือนจะเจ๊งเหมือนจะเจ๊ง อ้าวไม่เห็นหน้า regen เลย โอ้ภาษามา power โอเค300,000ละ โอ้ดาเมียมไม่ไหวนะอย่างเงี้ย โอ้โหไม่มาเลยวะเฮ้ย regen อยู่ไหนวะดีอันทัดอะ มาดิโอ้โห DX ไป DX สกิล DX บวก7ไป บอบโอ้ยโอ้โหพักก่อนเลยวะทุกคนพักก่อนพักก่อนพักก่อนหย่อนใจไป C9 ดีกว่า C9 เขาบอกว่าดีจริงนะครับ มาดูกันว่ามันดีจริงหรือเปล่านะ ไปครับมาถึงก็ใส่เลย จั่วโอ้ไม่ดีแล้วดำกับน้ำตาลมาอย่างนี้ไม่ดีแล้ว จั่วโอ้โหมา2เลยครับเป็นสะเป็น5แล้วนะทุกคน500,000แล้วไป โอ้ฟ้าแต่ฟ้าคนละอันกันนะ มาหน่อยดิ6อันแล้วเฮ้ยมันก็ออกง่ายนะ power อ่ะหรือว่ามันบวก7วะ หรือว่ายังไงอ่ะแต่ power มันออกง่ายอยู่นะผมว่ามันออกแบบออกง่ายเลยอ่ะ แต่ก็ยิ่งพูดยิ่งไม่มาละ2รอบละ โอ้โหผมว่าไม่คุ้มว่ะแต่ก็ทำอะไรให้มัน ตอนนี้ skill บวก7บวก8นี่โอ้โหแบบ บึ้มบึ้มนะตอนนี้นะบึ้มบึ้มคือบึ้มบึ้มเลยบวก8มันเยอะมากนะ skill นะ ดูดิโอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยน้ำว้าเลยอ่ะมาอีก2ครับทุกคนโอเค แต่ขออย่างอื่นบ้างได้ไหม ขออย่างอื่นบ้างได้ไหมสเปรย์ดีเจนอันทัศไม่เคยเห็นหน้ามันเลยดิ โอ้พระเจ้าช่วยมาดิครับมาหรือเปล่า มาหรือเปล่าโอ้จะหมดแล้วอีก2หน้าจะหมดแล้วเฮ้ยโอ้จะหมดแล้ว โอ้โหดำเมี่ยมเลย ไป โอ้พระเจ้าไม่มาว่ะผมว่าเจ็บ คลิปนี้ครับเจ็บอีกแล้วครับทุกคนเจ็บไปตามท้องเรื่องนะครับ Fanta TH นะครับ ก็ ขอกำลังใจหน่อยนะทุกคนนะถ้าคลิปนี้ถึง30ไลค์นะเดี๋ยวเรามาต่อ EP 2เลยนะครับผมเราเพิ่มเป็น บวก7บวก7ครึ่งหนึ่งบวก8อีกครึ่งหนึ่งทุกคนบวก7 20 skill 8 20 skill โอเคไหมถ้าคลิปนี้ถึง30ไลค์นะทุกคนนะถ้าถึงนะครับไม่ถึงไม่เป็นไรนะผมก็ เดี๋ยวเราจะ มาทำให้ถ้าทุกคนอยากดูอีกก็ขอคนละ1ไลค์นะ1ติดตามนะทุกคนนะ เรียบร้อยครับทุกคนก็ตามท้องเรื่องครับก็ถือว่า งอมงอมครับทุกคนนะ บวก7 40 skill ครับผมได้มาเท่านี้ครับผมโอ้โหได้ power มา9ครับ9ก็900,000ครับ ขาดทุนไป 3.7M ครับผมโอ้โห งอมจัดจัดโอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอสัก30ไลค์นะทุกคนนะถ้าถึงนะเดี๋ยวมา EP 2ต่อเลยครับผม ถ้า50ไลค์เดี๋ยวบวก8ยกชุดเลย40 skill อ่ะ โอเคไหม โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งในช่อง Fanta TH ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บฝันดีครับ